สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการเที่ยวก่อนเฒ่าได้ทุกวันอาทิตย์และวันพฤหัสเวลาบ่ายสองโมงนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ ที่ พระธาตุช่อแฮ พระธาตุช่อแฮเนี่ยเป็นพระธาตุที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่นะครับ จนมีคำกล่าวที่ว่าถ้าเกิดมาเที่ยวแพร่แล้วไม่มาสักการะบูชาพระธาตุช่อแฮถือว่ามาไม่ถึงแพร่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมความงามความสวยงามของพระธาตุที่เป็น พระธาตุ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่ ตามผมมาเลยครับ วัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ สร้างขึ้นระหว่างจุลศักราช ห้าร้อยแปดสิบหก ถึง ห้าร้อยแปดสิบแปด หรือพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยพระมหาธรรมราชาธิราชลิไทย องค์พระธาตุมีลักษณะเป็นรูปเจดีย์แปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสอง ศิลปะแบบเชียงแสน บุด้วยทองดอกบวบ หรือทองจังโก องค์พระธาตุสูง สามสิบสาม เมตร ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ สิบเอ็ด เมตร บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระศอกซ้ายและพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นพระธาตุหนึ่งในสิบสองนักษัตริย์ วัดพระธาตุช่อแฮ มีหลวงพ่อช่อแฮ หรือพระเจ้าช่อแฮ พระประธานประดิษฐานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนา เชียงแสน สุโขทัย ที่มีความสวยงาม สันนิษฐานว่าได้สร้างขึ้นหลังจากสร้างองค์พระประธาตุช่อแฮแล้ว ซึ่งมีอายุหลายร้อยปี วัดพระธาตุช่อแฮเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาล ถ้าได้มาเที่ยวจังหวัดแพร่ แต่ไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮ ก็เหมือนมาแพร่ แต่มาไม่ถึงจังหวัดแพร่ มาถึงช่วงเก็บความรู้จากประกันวินาศภัยเชียงรายนะครับ วันนี้ผมจะคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของการเคลมประกันโควิดกับกองทุนประกันวินาศภัยนะครับ หรือกปว ทำยังไงบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆที่ทำประกันโควิดกับอาคเนย์แล้วก็ไทยประกัน ขั้นตอนตามนี้เลยครับ อย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องลงทะเบียนกับเว็บไซต์ของกองทุนประกันวินาศภัยก่อน เพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการยื่นคำทวงหนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะสามารถยื่นคำขอทวงหนี้กับกองทุนประกันวินาศภัยได้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยื่นเองอย่างแรกเลยก็คือต้องมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารของผู้เอาประกันหรือของเพื่อนๆเอง สำเนากรมธรรม์นะครับ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ พร้อมทั้งผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่บ่งบอกว่าเพื่อนรับเชื้อโควิด ต้องเตรียมเป็นรูปภาพไว้นะครับ หลังจากที่เราเตรียมข้อมูลตามนี้แล้ว เพื่อนๆเข้าเว็บไซต์นะครับ พอเข้าเว็บไซต์ไปปุ๊บ เราไปคลิกตรงที่ยื่นขอทวงหนี้ เพื่อนๆก็ต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ในกรณีที่เพื่อนๆยื่นให้ตัวเอง เตรียมเอกสารเท่าที่บอกเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าเพื่อนๆรับยื่นให้คนอื่น ต้องมีหนังสือมอบอำนาจ และเขียนข้อความตามรายละเอียดด้านล่างนี้เท่านั้นนะครับนะครับ เขียนข้อความตามรายละเอียดนี้ข้างนี้ข้างล่างนี้เท่านั้นนะครับ พร้อมกับติดอากรสแตมป์สามสิบบาท เพื่อเป็นเอกสารประกอบในการยื่นทวงหนี้ให้กับลูกค้าของเพื่อนๆหรือให้กับญาติพี่น้องของเพื่อนๆนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำหรือทวงหนี้ประกันโควิดให้กับคนที่เพื่อนๆรู้จักได้แล้วครับ แล้วเราสามารถยื่นคำทวงหนี้ได้จากทางอินเทอร์เน็ตช่องทางเดียวหรอคำตอบคือไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆที่ไม่ถนัดช่องทางอินเทอร์เน็ต ก็สามารถไปที่คปภ.ในแต่ละจังหวัด ขอคำร้องนะครับ แล้วกรอกพร้อมแนบเอกสาร และก็ยื่นให้กับทางคปภ.ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ โดยกปว.เนี่ยกำหนดช่วงระยะเวลาในการยื่นคำร้องเนี่ยไว้ตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่เราสามารถยื่นได้ก่อน ได้ทั้งที่กปวเองนะครับ และที่คปภ.ทั่วประเทศ นะครับ ก็เป็น ช่องทางที่เราจะได้รับค่าชดเชย ได้รับค่าสินไหมจาก ประกันโควิด นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจ นะครับ สามารถโทรหาผม มาสอบถาม หรือทักไลน์ตามรายละเอียดตรงนี้นะครับ มาสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับ ผมเม้งสุภกิจและประกันวินาศภัยเชียงราย ยินดีให้ข้อมูล ยินดีตอบข้อซักถามข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับ ทักมาเลยครับ อย่าได้เกรงใจ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆ สาระดีๆ สถานที่เที่ยวสวยๆ ในเขตภาคเหนือให้ผม ประกันวินาศภัยเชียงรายด้วย นะครับ ก่อน ก่อนจากกันนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากต้องช่องทางที่ ได้รับเงินเดือนจากงานประจำของเพื่อนอยู่แล้วเนี่ย ประกันรถยนต์ออนไลน์กับประกันวินาศภัยเชียงราย เป็นอีกช่องทางรายได้หนึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับ ช่องทางนี้เป็นช่องทางรอด สำหรับเศรษฐกิจยุคนี้นะครับ ธุรกิจประกันรถยนต์ออนไลน์ศรีกรุงโบรกเกอร์กับประกันวินาศภัยเชียงราย งานสบายรายได้ดีได้ท่องเที่ยว สนใจติดต่อทักผมมาได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเพื่อนๆที่สนใจ สำหรับวันนี้ผมเม้งสุภกิจ และประกันวินาศภัยเชียงรายต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปดีๆ สาระดีๆ ในตอนต่อๆไป ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ